แรงกระแทกครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ทั้งในเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะ พูดถึงมาตรการภาษีตอบโต้ของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนั่นเองค่ะ ขีดเส้นตายมาแล้วนะคะ ตั้งแต่เมษายนนี้เป็นต้นไป จะตอบโต้ให้หมดค่ะ ขึ้นภาษีหมดไม่สนว่าลูกใครด้วยนะคะ ซึ่งเราคนไทยต้องตั้งรับให้ดีค่ะ เพราะว่าสหรัฐนั้นเขาชัดเจนนะคะว่าจะไม่ยอมเสียเปรียบ จะไม่ยอมขาดทุนตามนโยบายที่บอกว่าอเมริกาต้องมาก่อนนั่นเองค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเส้นตายล่าสุดนะคะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ประกาศว่าจะเริ่มใช้หรือว่าจัดเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้ Reciprocal Tariff ต่อทุกประเทศที่ได้เก็บภาษีนำเข้าจากสหรัฐค่ะ หลังจากที่ทรัมป์นะคะได้ลงนามคำสั่งดังกล่าวไปเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์แห่งสหรัฐลงนามบันทึกข้อตกลงประธานาธิบดีที่มีชื่อว่าแผนการค้าที่เป็นธรรมและเท่าเทียม Fair and Reciprocal Plan ซึ่งสั่งนะคะให้มีการตรวจสอบมาตรการทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมของประเทศคู่ค้าอย่างครอบคลุมค่ะ แผนดังกล่าวนะคะมีเป้าหมายเพื่อมากำหนดภาษีศุลกากรตอบโต้หรือว่า Reciprocal Tariff กับประเทศที่ได้เก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐค่ะ โดยคำว่าภาษีศุลกากรตอบโต้หมายถึงการเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศคู่ค้าในอัตราเดียวกันกับที่ประเทศเหล่านั้นเก็บภาษีสินค้าส่งออกจากทางสหรัฐค่ะ นโยบายนี้ก็มีเป้าหมายนะคะเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมทางการค้าระหว่างสหรัฐและประเทศคู่ค้า หรือพูดง่ายๆค่ะสหรัฐนั้นไม่ยอมเสียเปรียบไม่ยอมขาดทุน ซึ่งภาษีนั้นถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญของทรัมป์นะคะในการสู้รบทางการค้ากับทั่วโลกณเวลานี้ นับตั้งแต่วันที่เขารับตำแหน่งค่ะ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา ผู้นำสหรัฐนะคะได้เดินหน้าขึ้นภาษีนำเข้าอย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่แคนาดา เม็กซิโก ขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเหล็กและอลูมิเนียมทั่วโลกขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการขู่เก็บนะคะ ขึ้นภาษี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กับไวน์และสุราจากกลุ่มยุโรปอีกด้วย ส่วนกลุ่มของภาษีตอบโต้ที่เกิดขึ้นนี้ ประเทศที่จะรับผลกระทบมากที่สุดนะคะ ก็คือประเทศที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐในระดับสูงค่ะ ซึ่งหมายรวมครอบคลุมนะคะ ไปถึงประเทศพันธมิตรของสหรัฐ ไม่เว้นแม้แต่ประเทศเดียว อย่างเช่นสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ด้วยค่ะ และยังรวมไปถึงกลุ่มประเทศเกิดใหม่ อย่างเช่นอินเดียค่ะ ซึ่งมีอัตราภาษีค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะรับผลกระทบเช่นกัน อย่างเช่น อินเดียเรียกเก็บภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการนำเข้ารถยนต์จากทางสหรัฐ ก็หมายความว่าสหรัฐนะคะอาจจะเรียกเก็บภาษีอัตราเดียวกันกับรถยนต์ที่นำเข้าจากอินเดียด้วย และนี่แหละค่ะจะมีผลกระทบไปยังห่วงโซ่อุปทานของทั้งอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามค่ะ หลายประเทศนั้นต่างก็พยายามนะคะที่จะเจรจาต่อรอง รวมถึงมีการโต้ตอบกลับมาด้วย อย่างเช่น กรณีของจีนค่ะ ที่เดินหน้าขึ้นภาษีโต้กลับสหรัฐนะคะ รวมถึงการฟ้ององค์กรการค้าโลก ดับเบิลยู ที โอ ทำให้บรรยากาศการค้าโลกตอนนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด จนกลายเป็นสถานการณ์สงครามการค้าครั้งใหม่ค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมามองที่บ้านเรากันบ้างค่ะ ประเทศไทยของเราเองก็ต้องเตรียมพร้อมตั้งรับให้ดีนะคะสำหรับนโยบายภาษีของทรัมป์ในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าอาจจะกลายเป็นวิกฤตการส่งออกได้ เนื่องจากมีสินค้าหลายกลุ่มเลยนะคะ ที่บ้านเรานั้นเสี่ยงว่าจะรับผลกระทบเสี่ยงที่จะรับแรงกระแทกอย่างหนักค่ะ ประเทศไทยนะคะติดอันดับเป็นหนึ่งในประเทศที่สหรัฐนั้นขาดดุลการค้าลำดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนในประเทศกลุ่มอาเซียน ไทยเราก็เป็นรองเพียงแค่ประเทศเวียดนามเท่านั้นนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหรัฐอเมริกานั้นเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ มูลค่าการส่งออกอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนไทยเราเกินดุลการค้าสหรัฐนะคะ สองหมื่นเก้าพันสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนปีที่แล้วค่ะ ไทยเราก็ยังคงเกินดุลการค้ากับทางสหรัฐนะคะ ประมาณ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ สะท้อนให้เห็นค่ะว่ามีโอกาสอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ไทยเรานั้นอาจโดนเพ่งเล็งจากทางรัฐบาลสหรัฐ เรื่องความไม่สมดุลทางการค้าค่ะ มุมมองเรื่องนี้นะคะจากทางนายธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดี มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ เปิดเผยค่ะ บอกว่าผลกระทบของทรัมป์ สองจุดศูนย์ โดยเฉพาะมาตรการภาษี รวมถึงการตอบโต้กันด้วยนะคะ ระหว่างสหรัฐ จีน ยุโรป เม็กซิโก และแคนาดา เป็นสิ่งที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดค่ะ ต้องติดตามกันด้วยนะคะว่าอาเซียนของเรานั้นจะมีการปรับขึ้นภาษีจากสหรัฐหรือไม่ เพราะว่ามีสองประเทศที่เกินดุลการค้าสูง ก็คือเวียดนามและไทยเรานั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะคะว่าจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจได้ และเบื้องต้นค่ะ ประเมินผลกระทบนะคะ ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม รวมเม็ดเงินที่เรานั้นอาจจะต้องสูญเสียไปประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่ร้อย กว่าล้านบาท ส่งออกอาจจะต้องติดลบนะคะ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มีผลต่อ จี ดี พี ลดลงไป ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งทางนายธนวัฒน์ก็บอกด้วยนะคะว่ายังคงต้องติดตามผลกระทบทางอ้อม ที่อาจมีสินค้าจีนทะลักเข้ามาในไทยมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าสินค้าจีนนะคะ เวลาที่ต้องส่งไปสหรัฐนั้น ต้นทุนอาจจะแพงขึ้น อย่างเช่น จีนขายโน้ตบุ๊กให้กับสหรัฐ ราคาเพิ่มขึ้นนะคะ จากเดิม หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐ ก็จะกลายเป็น เหนึ่งพันหกร้อย เหรียญสหรัฐค่ะ ส่วนไทยเรานะคะที่ส่งสินค้าชิ้นส่วนประกอบไปขายกับจีน ก็อาจจะส่งออกปรับลดลงเช่นกันค่ะ โดยกลุ่มสินค้าไทยที่จะได้รับผลกระทบนะคะ ก็คือเหล็ก ผลิตภัณฑ์เหล็ก อลูมิเนียม รถยนต์ อุปกรณ์ และส่วนประกอบต่างๆค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ยังมีข้อมูลนะคะจากทางกระทรวงพาณิชย์ โดยทางนายพูนพงษ์ นยนาภากร ผู้อำนวยการสำนักนโยบาย และยุทธศาสตร์การค้า โฆษกกระทรวงพาณิชย์ค่ะ เปิดเผยนะคะว่าบ้านเรากลุ่มสินค้าไทยที่มีความเสี่ยงอาจโดนสหรัฐเล่นงาน ใช้มาตรการทางภาษีมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเก้า กลุ่มสินค้าด้วยกันค่ะ โดยดูจากตัวเลขสถิตินะคะ การค้าที่สหรัฐขาดดุลกับไทยมากขึ้นในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา โดยนับตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ถึงปี หกหก ค่ะ อย่างเช่น เครื่องคอมพิวเตอร์และส่วนประกอบ เครื่องโทรศัพท์มือถือ โซลาร์เซลล์ หม้อแปลงไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ วงจรรวมอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องเพชรพลอยและรูปพรรณ และส่วนประกอบของสินค้าดังกล่าว และนอกจากนี้นะคะ ยังมีรายการกลุ่มสินค้าอื่นๆ ที่อาจมีความเสี่ยงโดนเก็บภาษีเช่นกันค่ะ อย่างเช่น เครื่องจักรไฟฟ้า ตู้เย็น ตู้แช่แข็ง เฟอร์นิเจอร์ และส่วนประกอบ ผลิตภัณฑ์จากไม้ รวมถึงสินค้าเกษตร และเกษตรแปรรูปบางรายการ อย่างเช่น ปลาสด แช่เย็น แช่แข็ง ขนมหวาน ที่ไม่มีส่วนผสมจากโกโก้ และจากความเสี่ยงดังกล่าวนะคะ ทำให้เอกชนหรือว่าภาคธุรกิจในบ้านเรามีความกังวลใจอย่างหนักค่ะ และล่าสุดนะคะ ก็ขอมีการตั้ง Special Team ขึ้นมา และมีการเข้าไปประชุมหารือกันแล้วนะคะ ระหว่างเอกชนและรัฐบาลค่ะ จนกระทั่งตอนนี้มีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ภายในนามทีมไทยแลนด์ค่ะ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ คณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือว่ากกรนะคะ คือทั้งสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทย ได้เข้าหารือกับนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีค่ะ เพื่อมาร่วมกันกำหนดผลกระทบของประเทศไทยนะคะ ในนโยบายด้านเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา โดยมีนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รวมถึงทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะ เข้าร่วมด้วยทั้งหมดเลยค่ะ โดยนายกก็ย้ำนะคะว่ารัฐบาลนั้นให้ความสำคัญและตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมาก มีการตั้งคณะทำงานนโยบายการค้าสหรัฐขึ้นมาตั้งแต่เดือนมกราคม เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องนี้ค่ะ รวมถึงมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ เพื่อมาปรับแผนการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ แล้วก็ทันกับบริบทต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกวันค่ะ รวมถึงเชื่อมั่นนะคะว่าด้วยความรู้ความสามารถของภาคเอกชนนั้น สามารถจะช่วยรัฐบาลได้อย่างมาก และรัฐบาลเองก็พร้อมนะคะ ที่จะร่วมมือกับเอกชนในด้านต่างๆ รวมถึงการหาแนวทางที่จะรับมือผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับเศรษฐกิจในบ้านเราค่ะ และพร้อมกันนี้นะคะ นายกยังย้ำค่ะ ถึงการใช้ศักยภาพด้านสินค้าเกษตรของไทย ในการรับมือกับสถานการณ์เศรษฐกิจดังกล่าวด้วยนะคะ ทางด้านของนายเกรียงไกร เธียรนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยระบุนะคะว่าการเข้าพบกับนายกในครั้งนี้ เพื่อนำความคิดเห็นของเอกชนค่ะ มาเรียนต่อนายก หลังจากที่ผ่านมานโยบายการค้าของสหรัฐนั้นมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย และช่วงที่ผ่านมานะคะ เศรษฐกิจโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่งผลต่อภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจของไทย ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้า การลงทุนแล้วก็ค่าเงินด้วยนะคะ เอกชนเองก็ตระหนักถึงปัญหานี้ถึงความท้าทายนี้ค่ะ ตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ จะทำงานกับภาครัฐอย่างใกล้ชิด ให้ปรับตัวได้ทันกับสถานการณ์ และสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจไทยค่ะ โดยมองว่าภาครัฐเอกชนนะคะ จะต้องทำงานในแนวทางเดียวกัน เพื่อประโยชน์ของผู้ประกอบการและประเทศของเราด้วย ซึ่งตอนนี้หลายประเทศเองก็ทำแบบนี้นะคะ โดยย้ำด้วยค่ะว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นั้นมีความไม่แน่นอนสูง ต้องหาทางรับมือให้ทัน และมีความคล่องตัว โดยทางภาครัฐแล้วก็เอกชนเห็นตรงกันนะคะว่าณตอนนี้ไทยเราเองก็ควรจะมีข้อเสนอแลกเปลี่ยนกับทางสหรัฐ เพื่อป้องกันการเสียเปรียบ และทำให้รู้สึกว่าเรายังเป็นมิตรซึ่งกันและกันค่ะ และนี่ล่ะค่ะ ทีมไทยแลนด์เกิดขึ้นแล้วนะคะ เพื่อมารับมือเป็นความหวังสำหรับคนไทยทุกคนค่ะ ในการตั้งรับกับนโยบายของทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะคะ ทั้งเอกชนแล้วก็ภาครัฐที่จะทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็งนะคะ เพื่อมารับมือกับความท้าทายที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะภาคส่งออกของบ้านเราค่ะ